รีวิวเลย์ออกมาอีกแล้วมิโซะบัตเตอร์ ชิลลี่แครปเป็นกลิ่นทั้งคู่ ดูหน้า รอบนี้ไม่แน่จริงนี่หว่า ไม่มีรสเลย ยังเคืองมันตั้งแต่ไอ้รสเห็ดทัฟเฟิลนะ ที่มันใช้คำว่ารสอ่ะ เคยสบประมาทมันว่ามันใกล้หมดมุก มันยังไม่หมด กูขอโทษด้วย มึงยังไปได้ต่อ แต่ขอร้องละมึงหยุดทีเถอะทุกวันเนี้ย กินเลแทบจะแทนข้าวอยู่แล้ว กราบสองมือประนม มาเรามาลอง มิโซะบัตเตอร์ดูก่อนนะครับ เดี๋ยว ต้องอ่านเหมือนเดิม ไม่อ่านละ เขียนเหมือนเดิมทุกรสนะครับ รู้อยู่นะมิโซะบัตเตอร์นี่ก็คือ บอกว่าเป็นเมนูยอดฮิตจากฮอกไกโดใช่เหรอวะ ก่อนที่จะกินนะ เมนูยอดฮิตจากฮอกไกโดมันบอกอย่างนั้นใช่ไหม เคยได้ยินมาเพื่อนที่อยู่ญี่ปุ่น บอกว่าบะหมี่ฮอกไกโดเค็มมากนะครับ กินเข้าไปนี่แบบต้องล้างไตกันเลยทีเดียว มันแบบมันเค็มเกินไปอ่ะขนาดคนญี่ปุ่นมากินบะหมี่บ้านเราเนี่ยกินราเมงนะบอกว่าราเมงไทยอร่อยกว่าราเมงญี่ปุ่นเยอะ ราเมงไทยอร่อยกว่าราเมงญี่ปุ่นหมายความว่าไงหมายความว่าราเมง ของต้นตำรับเนี่ยสู้เมืองไทยไม่ได้นะครับเราก็มาดูว่าไอเลสูตรเนี้ยมันจะไปทางไหน ก่อนอื่นกลิ่นก่อนเพราะมันบอกว่ากลิ่นนะ กลิ่นเหมือนมันฝรั่งแท้เลย เดี๋ยวเราลองเทใส่ ชามดู เราเอาไม่เยอะนะฮะหรือเอาทั้งหมดเลยก็ได้มันขายในร้านสะดวกซื้อน่ะไอ้รสเนี้ยแต่เห็น ในห้างก็มีนะในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ มีแค่ไอ้รสชิลลี่แคป เนี่ยคือหมดซองละนี่ประมาณนี้ หน้าตา ขาวแงแก่คือขาวมาก มีความแปลกมาก คือตอนดมกลิ่นเฉยๆอ่ะกลิ่นมันไม่ออกแต่พอกินเข้าไปกลิ่นมาเว้ย ขึ้นจมูกเลยกลิ่น เต้าเจี้ยวญี่ปุ่นคุณผู้ชม กลิ่นเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นเป็นกลิ่นที่พี่เกลียดมากนี่พูดตรงๆนะกลิ่นซุปมิโซะเนี่ยคือพี่รู้สึกว่ามันเหม็น จริงๆเวลาไปกินอาหารญี่ปุ่นเนี่ยซุปมิโซะเนี่ยพี่จะไม่กินนะฮะคือสั่งมามันมีเป็นเซตอะแต่ว่าก็จะยกให้คนอื่น เค็ม เค็มเลย กูขอเทกลับซอง อัญเชิญมึง สู่ณที่เดิมที่มึงจากมานะบัดนี้นะฮะ โคตรเค็ม เค็มไม่ไหวมันแบบ เหมือนแบบมันเป็นก้อนมิโซะแห้งๆอ่ะเพราะมันฝรั่งมันแห้งใช่ป่ะพอกินเข้าไปเนี่ยมันได้ทั้งกลิ่นแล้วก็รสเค็มนะครับ พี่ว่าอันเนี้ยคือแบบให้คะแนนไม่ถูกเลย นะ แย่ไปนะครับแย่ไป เดี๋ยวให้คะแนนนะพี่กินไป2ชิ้นเองพี่แอนตี้ของเค็มมากเลยนะ กวาดก่อนเดี๋ยวมันไปตีกันกับอีกรสหนึ่งนะชามต้องใช้นะครับ ครับ เล่กลิ่นมิโซะบัตเตอร์มึงใช้คำว่ารสก็ได้นะเค็มชิบหาย ตัวเนี้ยกลิ่นใครชอบกลิ่นซุปมิโซะบ้างเอาไป9นะครับแต่ถ้าเกลียดนะ ไม่ให้คะแนนนะครับถ้าเกลียดก็คือเหม็น ของพี่เป็นอย่างหลังนะครับ รสชาติ พี่ให้ 5.5 นะครับ กูขอกดคะแนนและกระทืบซ้ำเหยียบจมดินแล้วเอาฝังกบอีกทีนะครับ ไม่ได้นะครับรสสัมผัส7รสสัมผัสธรรมดาเหมือนมันฝรั่งถึงจะทั่วไป โอเคไม่ผ่านนะครับมิโซะบัตเตอร์โคตรโคตรไม่ผ่านใครชอบกินเค็มอาจจะชอบนะพี่ตันก็ต้องพูดฟังหูไว้หูนะพี่เกลียด พวกมันฝรั่งรสเค็มมาก ตัวชิลลี่แคปตัวนี้น่าจะดี ตัวนี้น่าจะดี ตัวนี้น่าจะทำให้พี่กินหมดซองได้โอ้โหเฮ้ยมันเหมือน มันฟูกว่า ได้อยู่นะ เดี๋ยวนะ เอาให้หมดนะมันออกมา2ตัวแบบนี้มันต้องอยู่ตัวตายตัวอย่างว่าแล้วไอ้รสก่อนหน้านี้ไก่ทอดหาดใหญ่อะไรหายไปแล้วนะครับมึงทำออกมาแป๊บหนึ่งพอติดตลาดมีคนอยากกินอีกก็หาซื้อไม่ได้นะมาเล่นตัวอื่นต่อนะครับเจริญละมึงยี่ห้อนี้อ่ะ นี่นะครับ สีสวยนะอันนี้ รสชิลลี่แครปนะครับมันบอกว่าชิลลี่แสดงว่ามันต้องเผ็ด มันเขียนเหมือนกันหมดอะเครื่องปรุงรสอะไรเงี้ยมันไม่ได้บอกสูตรอะไรมากมายนะครับ กลิ่นดีกว่ามิโซะเยอะนะ ดีกว่ากันเยอะเลย พอกินเข้าไปพอเคี้ยวหมดมันจะมีรส เผ็ดนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะมีความมันๆ ตัว texture มันอะ มีรสเผ็ดนิดนึงนี่เห็นไหมมีรสเผ็ดจริงๆนะคุณผู้ชมพี่ซันเป็นคนกินเผ็ดถ้าพี่ซันบอกว่ามีรสเผ็ดต้องเชื่อนะครับ เลกลิ่นชิลลี่แครปนะครับ กลิ่น8รสชาติ8รสสัมผัส 7.5 พี่ซันทำไมให้ 7.5 เพราะว่าพี่ซันชอบมันฝรั่งแผ่นเรียบมากกว่าแผ่นหยักนิดนึงนะครับ นิดเดียวแผ่นหยักเนี่ยมันก็อร่อยเป็นบางรส บางรสสัมผัสน่ะที่มันทำออกมามันเข้ากันกับแผ่นหยักแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย มันควรจะเป็นแผ่นเรียบนี่แผ่นสวย เห็นไหม มันมีเครื่องปรุงมันมีอะไรอ่ะคือมันดูมีอะไรอ่ะแล้วมันก็มีจริงๆไอ้ตัวนั้นอ่ะคือไม่มีอะไรเลย ขาวแงแก่แต่พอกินเข้าไปนะทั้งเหม็นทั้งเค็มนะครับ พี่ไม่ชอบไงพี่ไม่ชอบซุปมิโซะนะครับ ทำใจก่อนกินไว้แล้ว พอกินเข้าไปจริงๆก็ ตัวนี้ผ่านตัวนี้ผ่าน ยังดียังรอด2-3 วันก่อนไปเล่น TikTok เพราะมีคน ติดตามจาก YouTube อะ ไปดูเยอะ ตอนที่เปิดแรกๆอยากให้คนจาก YouTube ไปติดตามเพราะยังไม่มีคนตามใช่ไหม ตอนนี้เปิดมานะครับ3 อาทิตย์อะผู้ติดตามเป็นแสนละ จะเป็นแสนแล้วนะครับคาดว่าอีกไม่กี่วัน ก็เลยอยากจะบอกว่าคิดใหม่นะฮะ ไม่ต้องไปนะครับอยู่กับพี่ที่ YouTube นี่แหละ <laughs> โอ้ YouTube ล้างเพราะว่าคนไปเล่น TikTok นี่เองมันไม่มีโฆษณาเนอะพี่เข้าใจมันไถไปอย่างนี้นะฮะ ติดตาม คุยสดๆนะทุกวันศุกร์ 3 ทุ่มนะครับเวลาพี่ตันไลฟ์เกมในช่อง YouTube SALVIA the Magician นี่แหละนะฮะมาประชาสัมพันธ์นะเข้ามาทักทายกันได้นะครับดูพี่ตันเล่นเกมนะพูดคุยอย่างเป็นกันเองปรึกษาหารืออะไรได้หมดนะ นะ 3 ทุ่มนะอย่าลืมนะครับ บางทีก็รีวิว บางทีเนี่ยพี่จัดรีวิวนะเปิดกล้องนิดนึงนะลองขอบข้างๆแบบสตรีมเมอร์อย่างเงี้ยแล้วก็รีวิวเลยนะเฮ้ยดูแผ่นนี้แปลกดีว่ะ มันน่าจะทำแผ่นรูปแบบนี้ทุกแผ่นเลยนะ แม่งโคตร create อะ <laughs> ชอบ ดูใน YouTube นะมี playlist ย้อนหลังตรงนี้นะครับนะพี่ทันรวบรวมมาให้แล้วสำหรับผู้ที่เข้ามาดูผู้ชมใหม่ๆนะครับซึ่ง ก็จะรู้ว่าพี่รีวิวตรงใจไม่รับโฆษณาจากสินค้าที่รีวิวนะครับแล้วพบกันคราวหน้า Until next time ดูว่าครั้งหน้ามันจะเอาอะไรมาอีก ดูที่ว่ามันจะไปทางไหนต่อนะ มีรสแบบรสมาม่าไหมรสมะขวิดอะไรเงี้ยรออยู่